สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับเซ็ตลำโพง Bose นะฮะมี sub นะฮะแล้วก็เครื่องเล่นนะครับผมแล้วก็ลำโพง 5 ตัวนะครับ นี่นะตอนนี้ลองเป็นแผ่น write แผ่นแท้อ่านหมดนะฮะเป็นรุ่นAV 28นะฮะตัวนี้ เสียงดีมากนะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ อันนี้ sub นะ Bose เลยนะ เดี๋ยวให้ดูการต่อนะ ต่อที่ sub นะฮะ แล้วก็สายไฟเสียบได้เลยนะฮะ นี่ฮะแล้วก็จะมีสายลิงก์ให้ด้วยนะครับสายพร้อมครบนะสวิตช์ on off นะ อันนี้สาย AC เข้านะ นี่นะฮะ นี่นะครับ เสียงดีมากนะฮะ จะมี power supply ของ Bose นะฮะด้วยนะฮะ ต่อเข้ากับเครื่องเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะ อันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะนี่ครับปรับที่ตัวหน้าเครื่องได้เลยนะฮะ อันนี้ on off นะฮะ เดี๋ยวผมลองสักแผ่น นี่แผ่น write นะครับที่ลองนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็นคลิป2คลิปนะเพราะว่าความยาวมันจะยาวไปนะครับผม